ในส่วนเทคนิคนะคะ ดัชนีก็ยัง sideway ต่อเนื่องเป็นวันที่ สาม นะคะ จากอาการติดแนวต้าน อี เอ็ม เอ ยี่สิบห้า วันนะคะแล้วก็เริ่มมีเริ่มมีการปรับค่าลดลงของเส้นค่าเฉลี่ยกับเครื่องมือระยะสั้นนะคะ แล้วก็ถ้ามาดูในกราฟ หกสิบ นาทีเนี่ยเราจะยังเห็นสัญญาณขายจากเครื่องมือที่แกว่งตัวในกรอบทางลงอยู่นะคะ ก็คิดว่าตลาดวันนี้นี่มีโอกาสอ่อนตัวลงมานะคะ หาแนวรับแรกคือ หนึ่งสามหนึ่งห้า นะคะ หรือถ้าถ้าเต็มที่เนี่ยให้ที่ หนึ่งพันสามร้อย จุดนะคะ ต่ำกว่านี้ก็น่าจะถอยมาดูสถานการณ์ก่อนนะคะ ส่วนแนวต้านเนี่ยก็ยังจำกัดอยู่ที่ช่วง high ที่ผ่านมาหรือว่า กรอบบนของ trend line นะคะ ก็อยู่ประมาณ หนึ่งพันสามร้อยสามสิบ ถึง หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบ จุด Stock View ตัวแรกจะเป็นตัว ที ยู เอฟ นะคะ ราคาก็เมื่อวานนี้ไม่ได้ทำ New Low แล้วนะคะ แล้วก็แท่งเทียนเนี่ยเกิดสัญญาณกลับตัวแบบ bullish engulfing นะคะ พร้อมกับที่เครื่องมือระยะสั้นนะคะ โดยเฉพาะตัว modified stochastic เนี่ยวกตัวกลับออกมาจากเขต oversold นะคะ แนวโน้มก็น่าจะ rebound กลับไปยังแนวต้านประมาณ หกสิบแปดบาทห้าสิบ แล้วก็ เจ็ดสิบ บาทได้ แนวรับจะอยู่ที่ หกสิบหก แล้วก็ cut loss ที่ หกสิบห้าบาทห้าสิบ ถัดมาเป็นตัว C-Oil นะคะ ตัวนี้เนี่ยสามารถยกตัวขึ้นช้าๆนะคะ จนในที่สุดเนี่ยก็ทะลุกรอบ ascending triangle ขึ้นมาได้นะคะ โดยที่มีvolume ผลักดัน แล้วก็ปัจจัยบวกที่เห็นได้ชัดนะจากเครื่องมือทางเทคนิคที่กลับมาให้สัญญาณซื้ออีกครั้งหนึ่งนะคะแสดงถึงโมเมนตัมที่ดีนะคะ ก็น่าจะปรับตัวต่อไปนะคะ มองแนวต้านไว้ที่ เก้าบาทเก้าสิบ ถึง สิบ บาทนะคะ แล้วก็รับที่ เก้าบาทสามสิบห้า cut loss ที่ เก้าบาทยี่สิบห้า ตัวสุดท้ายจะเป็น ที จี Pro นะคะ ก็จะเห็นราคานิ่งๆมานานนะคะ จนเมื่อวานนี้ก็มีการกระชากของราคาขึ้นมาแรงนะคะ volume ก็ทะยานสูงสุดในรอบ หนึ่ง เดือนนะคะทำให้เรามองว่ามีโอกาสที่จะทะลุผ่าน อี เอ็ม เอ ยี่สิบห้า วันที่กดราคาอยู่ค่อนข้างนานขึ้นมาได้นะคะ เพราะว่าสัญญาณซื้อก็ค่อนข้างชัดเจนด้วยนะคะ ที จี Pro จะมีแนวรับอยู่ที่ ห้าสิบสาม สตางค์นะคะ แนวต้านแรก หกสิบ แล้วก็ถัดไป หกสิบห้า สตางค์นะคะ cut loss ที่ ห้าสิบเอ็ด สตางค์ค่ะ ปิดประชุมในส่วนเทคนิคค่ะ